เข้ารอบสองแล้ว สอมงคลสิเฮ็ดได้บ่ เอานกบ่เป็นเลยบักสอมงคลมึง ตัวนี้เพนียดตีพิษไปครั้งหนึ่งแล้วครับ ฟังเสือตบตูด เหลือฟังซ่านหัก สิเหยียบให้บ่มันตื่นเพนียดล่ะ เข้ามารอบสองจะได้บ่นกต่อนกป่าตัวนี้ เสียงกลาง เข้ามาชุดแรกคู่ดีขนาด ลงฝั่งนี้มันสิพลาดเหยียบให้บ่ สอมงคลเฮ็ดนกบ่เป็นเลยมึง นกป่ามันหาวมันบ่หนีมันบ่ย้าน ขี่ใส่หัวมันสิ รู้จักเอาหลาย โอ้ยใส่คนใส่มันปานนกแม่เนาะบักสอมงคล โดดแม่ลูกโดดแม่จะไปเลี้ยงดอก ลงเหยียบให้บ่น้อฟัง เออคู่เนี่ยมามึง โดดบ่โดดบ่มึงโดดบ่ อ้าวสอมงคลคู่แล้ว หลงโดดให้บ่น้อตื่นเพนียด โดดลูกโดดโดด ก้อนสวยๆนั่น เออเรียบร้อยบางนี่สมบ่ ออกบ่ดูออกได้บ่